โก๋ไทย มันเลี้ยวเลี้ยวเยอะจัดเลยนะ ช่างยอด ใช่นี่
ตรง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 
ตรงตรงตรง
มันเลี้ยวขวาขึ้นใช่ ใช่
โอ้ทางนี้อยู่นี่
โอ้ทาง
เลี้ยวเลี้ยวขวาเขาว่ามันว่าเลี้ยวขวากู อ๋อ ออกเส้นนี้ เดี๋ยวไปดูเป็นโพสามต้น
ไม่มึงจะไปทางเดียวกับกูปะเนี่ย
เออโพสามต้นใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่ มาโก มาโกปะ โก๋ไทย
มันจะน่าเจอว่ะ
เออ อือ โอเคไร เออ โกเจอกันโก เจอกันเจอกันเดี๋ยวกูเลี้ยวนี่ เออหรือหรือมึงจะไปหอยคอมบ่ หอยคอมมึงตรงไปใช่ไหม
ไปโพสามต้นอ่ะ
นี่นี่โพสามต้นอยู่นี่
โพสามต้น
ฮะ ตรงตรงเนี่ยโกโพสามต้นอยู่นี่ มึงมึงจำได้ยัง มึงตรงใช่ไหม
เลี้ยวซ้าย
อ๋อเออเออถ้างั้นเลี้ยวด้วยกัน ก็มึงไปก่อนไปก่อน
เอามึงก็เลี้ยวใช่ไหม
เออใช่ เออใส่หยอด คาราโอเกะ กู เขาอยู่นี่ ดีว่ะ
เออ ดูนั่นเนี่ย
เขาดูด้วยนี่วะบอกบอกเข้าไปนี่วะ
เอาอยู่ละเออ
มึงไปไหนต่อกูเลี้ยวขวา
เออเออกูกูตรงไปนี่แล้วก็เลี้ยวเนี่ยวัดมันอยู่เนี่ย
โก เนี่ยที่ที่ผมทำงานโกขึ้นสะพานโกเนี่ย ดูที่ ล้อมสังกะสีอ่ะ มองลงไปเลยมันจะมีกระต๊อบกระต๊อบน้อยเล็กๆอ่ะ
มึงมึงดูป้ายใหญ่โกมันสีน้ำเงินอะวัดโมลีโกเจอกันโก เจอกันเจอกัน
เอามามามา
โกได้ ไอ้วัวได้เนาะ โดนมันเนี่ย
โอ้ครับตอนอยู่ในผมเลยว่ะ
เออ มองเข้าไปมันเนี่ย
กูเรียนแค่เที่ยว
ไปเที่ยวกลับไปไปกลับเอา ไปกลับเอา
เที่ยว
ไกลอยู่ดิ